สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะมาอัปเดตราคา บิตคอยน์ นะครับประจำวันศุกร์นี้นะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่จ่าย iPitch Studio นะครับวันนี้ก็มาอัปเดต บิทคอยน์ กันนะครับไปดูกันที่หน้าจอกันเลยนะครับ โอเค alert ดังดึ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 งเลยนะครับเอาเป็นว่านะครับ เมื่อวานนี้นะครับ คิดถึง <laughs> เมื่อวานนี้กันก่อนนะครับเมื่อวานนี้ผมเองนะครับวิเคราะห์ไว้ว่าราคามันนะครับเคลื่อนที่เป็น A B C ตรงนี้นะครับ จบ C ตรงนี้มีอาการรูดลงนะครับ ทั้งวันเลยนะก็รู้สึก เนี่ยขา short คิดถูกแล้วแหละนะ ที่ ขา short เนี่ยมันน่าจะมีภาษีมีอะไรดีกว่านะครับปรากฏว่านะครับมันก็มีอาการ เด้งขึ้นนะครับแล้วก็มีจังหวะหนึ่งนะครับที่ฉีกลงอย่างแรงเลยนะครับ ผมก็นั่งยิ้มกิ่มไปแล้วนะครับ ในตอนเนี่ย9โมง10โมงนะครับแล้วก็มันมีการดึงขึ้นนะครับอย่างรุนแรงนะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้ อะไรมากนะครับก็คือผม short ไว้แถวตรงนี้แหละนะครับมันก็ลงมาเราก็บวกนะครับหลังจากนั้นมันมากิน เรียกว่ามันมากินตัว ผมวางดัก ราคา stop loss ไว้หน้าทุนผมนะครับมันก็มากินเรียบร้อยนะครับไม้นี้ก็เลย อดกินนะครับแถมนะครับยัง ดันนะครับคิดว่านะครับมันจะเกี่ยวลงมาต่อนะครับเนี่ยนะ ผมก็ไปดักต่ออีกที่แถวประมาณ 58,500 นะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ตรงยอดก่อนหน้านะตามสูตรนะครับ นี่นะวาง stop loss ไว้ตรงนี้เลยนะครับคิดว่าไม่ break high แน่ๆแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับเกิด โศกนาฏกรรมนะครับเนี่ยตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับมันลากขึ้นไปนะครับ ไปปิดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะไปปิดตรงข้างบนปุ๊บกิน stop loss ผมเรียบร้อยแล้วมันก็ลูดหล่นลงมาเลยนะครับ ทำให้ผมเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ อึนเลยนะครับ คือไม่ได้อะไรเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวมาอัปเดตโครงสร้างกันนะแสดงว่าเราเนี่ยอาจจะคิดผิดไปนะครับ อ่ะคืนนี้มันก็เลยถูกมอง เป็นอีกรูปแบบหนึ่งไปแล้วนะครับพอดีตรงเนี้ย ที่คุยกันเมื่อวานนะว่า1ชั่วโมงเนี่ยมัน ไม่น่าจะมา break high แล้วนะครับปรากฏว่า เช้า1ชั่วโมงที่กด long มาตรงนี้นะครับระวาง stop loss ได้ดีนะครับ มาปล่อยที่แถวด้านบนตรงนี้เนี่ยได้กินแน่นอนนะครับอันนี้นะก็คือคลื่นเนี่ยผมว่ามันน่าจะเคลื่อนที่อาจจะเป็น5คลื่นแล้วนะครับตอนนี้นะ5คลื่นแบบกึ่งๆ diagonal นิดนึงนะครับ ในมุมผมนะก็ อาจจะต้องนับ หรือว่าตรงนี้นะครับ question นะครับว่าจบคลื่น 5 ในขาลงมาแล้วนะครับ แล้วตรงนี้กำลังฟอร์มชุด ที่จะ พุ่งเป็น breakout ขึ้นไปนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยว ย่อยมาดูในตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าเรานับเป็น D ตรงนี้เนี่ยA B C ตรงนี้ก็คือชุดจบไปแล้วนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะว่าตรงนี้ก็คือจบชุดลงของคลื่น E ตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งคลื่น E ตรงนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะ ไม่ลงมาถึงตาม trend line ก็ได้นะครับ เขาว่ากันว่านะบางทีเนี่ยมันกวนโอยนะครับ มันลงมาอาจจะไม่ได้ถึงตัวราคาที่คิดไว้นะแถว 50,000 นะครับ ตอนนี้นะครับมันก็หล่นลงมาแถวประมาณ 53,000 54,000 เรียบร้อยนะครับ ก็ ถามว่าเป็นคลื่นจบได้ไหม มันก็คล้ายๆที่ผมตีวันก่อนนะ ตีเป็นแบบชุดนี้นะครับ A จึกจึกจึกตรงนี้เป็น B ขึ้นไปนะครับ อ่ะเนี่ยครับเป้า 120 นะครับ ก็คือ 1.2 เนี่ย 54,300 ตรงเนี้ยมันมาจิ้มแล้วก็เกิดเป็น แท่งหดนะครับ แล้วก็มีลงมาย้ำราคาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่ว่าเอ้ยหรือว่าราคาตรงนี้เป็นจุดกลับตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น question อยู่นะ ซึ่งโอ้โห โดนเมื่อวานไปเนี่ยก็ทำให้กลับมานั่งคิดว่าเออว่ะ หรือมันเป็นไปได้นะที่ E เนี่ย คลื่นสุดท้ายนะมันจบลงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฟอร์มหัวเป็นชุดคลื่นหนึ่งขึ้นไปใหม่นะครับ ก็คือจะนับเป็นตรงนี้เป็นคลื่น มันก็คือ A แหละเนาะ component ภายในเนี่ยมันจะเป็นเหมือน 3 คลื่นได้นะครับ เนี่ย A B C ตรงนี้นะ1ตรงนี้ก็คือจบ2นะครับ ขึ้นไปตรงนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊กตรงนี้เป็น 3 ลงมาจึ๊กจึ๊กจึ๊กตรงนี้เป็น 4 แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้เป็น 5ทำคลื่นจบนะครับ ตัวนี้ก็เป็น question อยู่นะเพื่อนว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นอย่างนี้วะ อ่ะทีนี้นะครับถ้ามันเป็นเรามองว่ามันเป็นคลื่นหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเนี่ยมันก็คือเป็น คลื่นที่มันจะเป็นเหมือน retracement นะครับ ลงมานะครับ ก็คือ แนวคิดก็คือคิดว่ามันไม่น่าจะหลุด low ตรง 53,400 ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ ทำแผนกันต่อนะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้แนวคิดผมอาจจะเปลี่ยนไปแล้วแหละนะครับ พอโดนเมื่อวานไปนะครับ ก็เอ๊ะแต่มัน break high นะอ่ะพอมัน break high เนี่ย ผมก็ มองว่าเออมันน่าจะเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วนะครับ ทีนี้พอเรามาตี retracement นะครับ retracement ที่ อยู่บนหน้าจอนะครับ ก็จะมีเป้านะครับ อยู่ที่ 250นะครับ ตรงนี้นะ ส่วนโซนนี้ก็คือโซนราคาปัจจุบันนี้แหละนะ 57,200 นะครับ อันนี้ก็เป็นเป้า retest แบบถ้ามีความ bullish มากๆนะ มีข่าวดีสุดๆ ไม่รู้อะไรก็ตามแหละ เดี๋ยวกระชากขึ้นเลยนะครับ ในจุดนี้ก็คืออยู่เป้านี้แหละนะครับ อยู่ราคาประมาณตรงนี้นะครับ แต่ถ้าจะมีอีกเป้าหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 56,500 นะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูความเป็นไปได้เนาะว่ามันยังไงนะครับ มันอึนตรงที่ว่าเนี่ยมันไม่หลุด 57,000 นะครับ ดูมีความแบบ เฮ้ย แข็งแรงเกินไปนะเราเนี่ย ตัวนี้นะครับ แท่งตรงนี้นะ เมื่อวานก็คุยกันไว้นะครับ ว่ามันถ้าเกิดมันจะลงเนี่ย มันควรจะต้องหลุด 57,000 ตรงนี้นะครับ มันไม่หลุดนะครับเนี่ยนะ ขนาดกระชากลงมาตอนที่แบบผมนั่งยิ้มยิ้มมาแล้วเนี่ย เมื่อวานนะตอนเช้านะครับ มันก็ยังไม่หลุดนะครับ ตรงนี้ก็งงๆนิดนึงนะครับ โอเค เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมเองก็นับคลื่นไม่ได้เก่งอะไรนะครับ อันนี้ก็แบบมาแบบงูปลาๆนะครับ ก็เอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยก็มุมมองเนี่ย เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นคลื่นแบบ5คลื่นนะครับ อย่างนี้ไหมนะครับ หรือจริงๆ5คลื่นมันยังไม่จบนะครับ มันจึงวิ่งเป็น 1 ตัวนี้ครับ 2 ขึ้นไปตรงนี้จริงๆคือจบคลื่น3นะครับ หรือ2ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือจบคลื่น3กำลังวิ่งอยู่ในคลื่น4แล้วเดี๋ยวมีคลื่น5เบรกขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวอย่างนี้ก็ได้นะครับ คือไม่มีอะไรตายตัว ไม่มีอะไร confirm เลยนะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็เนี่ยมันออกแนวประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่านะครับ ถ้าเกิดมองอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว ใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยมันแบบมันอึมครึมนะครับ เนี่ยมัน break high ด้วยนะครับ เนี่ยมียก high ยก low แหละนะครับ เนี่ย ขึ้นไปเนี่ยยก high ลงมาตรงนี้นะครับ เอาราคาต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 57,100 57,000 แล้วกันเนาะ ขึ้นไปตรงนี้ break high อีกนะครับ แล้วหล่นลงมาเนี่ยมันยังไม่หลุด low เลยนะครับ ก็เลยแบบอึมครึมนิดนึงนะครับ วันนี้ก็อื่นๆนะ เล่นไม่ค่อยจะถูกนะครับ ถ้าพอเล่นไม่ถูกอย่างนี้ผมก็มักจะย่อยไปเล่นใน time frame เล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิด 15 นาทีให้เพื่อนๆดูกันนะครับ 15 นาทีในตอนนี้นะครับ ก็ อึมครึมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าฝั่ง short เนี่ย ดูมีภาษีดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับก็ ถ้านับเป็นชุดลูกคลื่นนะครับ ตรงนี้เสียทรงไปแล้วนะครับ ในขาตรงนี้ก็คือ overbought ไม่ผ่าน high เดิมนะครับ กลับลงมา ตรงนี้ ชุดนี้นะครับ ก็หลุด low นะครับ คิดว่าในอีกไม่ช้าน่าจะมีคลื่นร่วงลงมาแรงๆ แต่อาจจะไปได้ไม่ไกลมากนะครับ อันนี้ ขึ้นชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะผม question อยู่นะครับว่ามันเป็นคลื่น C หรือเปล่านะครับเนี่ยลงมาฟึบ เนี่ยมันทำแบบงงๆนะครับ A ตรงนี้เป็น B หรือเปล่า แล้วตรงนี้คลื่นชุดนี้เป็นคลื่นชุด C เนี่ยอาจจะลงมาอย่างที่คิดไว้เนาะ56,700 800 หรือ 56,500 โซนนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการกลับตัวขึ้นมา test เส้น แล้วก็breakout ขึ้นไปได้เนี่ย ก็อาจจะมุมมองอาจจะมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นการลง retracement ลงมาจบนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นเพื่อเบรกขึ้นไปด้านบนต่อนะครับ อันนี้เป็นชุดที่คิดว่าอาจจะเป็นชุดจบนะ ผมก็ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะ พอราคามัน break high ขึ้นไปนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ ไอ้กลุ่มพวกนี้นะครับ มันอาจจะเป็นชุดประมาณอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย break high แล้วก็พอลงมานะ มันลงไส้แตกได้เหมือนกันนะครับ เราก็ เดี๋ยวดูกันก่อนนะ ดูกันต่อไปนะครับ คอยติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับ ราคาอื่นมากนะครับเช้านี้นะครับ คิดว่าราคาปิดนะครับ ตอนอัพคลิปไปแล้วเนี่ยก็ผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะปิดแบบหนีไปจากจุดนี้สักเท่าไหร่นะครับ น่าจะอึมครึมอยู่โซนนี้นะครับ อาจจะมีดึงหลุดมาบ้าง แล้วก็มากิน stop loss คล้ายๆที่ผมโดนไปนะครับ แล้วก็อาจจะดึงขึ้นต่อนะครับ อันนี้นะ มีความอึนนะในตอนนี้นะครับ อ่ะเอาเป็นว่า อัปเดตโครงสร้างชุดย่อยเนี่ยประมาณนี้นะครับเพื่อน แล้วก็ อีกอันนึงนะมาดูใน time frame day กันนิดนึงนะครับ กราฟจะรกๆหน่อยนะครับ พอดีผมตีเส้นค่อนข้างเยอะนะ ก็ time frame day นะครับ เดี๋ยวปิดทุกอย่างทิ้งไว้ก่อนนะครับ time frame day เนี่ย ถ้าปิดเช้านี้เป็นอย่างนี้มันก็ดูไม่ดีนะครับเพื่อน ต้องรอแท่งเขียวมหัศจรรย์นะ ขึ้นมา ปิดเหนือโซนนี้นะครับ หรือถ้าใคร ไม่อยากอะไรมากนะครับ รอเล่นตอนมัน breakout โซน spike พวก 59,000 ตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย รอเล่นชุด breakout ชุดพวกนี้ขึ้นไปก็ได้นะครับ คือให้เขาทำศึกอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเรารอแท่งเขียวใหญ่อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ คือราคาเนี่ยมันอาจจะเนี่ยไม่รู้ว่าชุดขึ้นชุดนี้นะ ถ้ามีความบู่มากนะครับ มันก็อาจจะ U turn นะลงมาที่ราคาต่ำๆแถว 50,000 ได้นะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นแนวต้านนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดวัดใจนะครับ คล้ายๆขยักโซนตรงนี้นะครับ ก็คือพุ่งขึ้นมาแล้ว แล้วก็ย่อนะครับ retracement ประมาณ 50-60%แล้วก็ ค่อยพุ่งต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดใครมองขึ้นนะครับ ก็มารอรับแถวโซนๆสัก 56,000 55,000ตรงนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เพื่อดีดขึ้นนะตรงนี้นะก็เป็นจุดวัดใจอีกจุดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แท่ง day ดูไม่ค่อยจะดี แต่ว่ามันไม่ยอมลงนะอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้ว ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะ Everyday Trade แล้วก็ PT Computer นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เจอกันทุกวันเลย <laughs>